พี่น้องปองฝ่ายผู้ติดตามทางเพจ เฟซบุ๊ก เซียงอึ่งเที่ยวเลย Channel วันนี้พาพี่พาน้องมาตลาดเลาะเลยอีกแล้วถนนเลาะเลยวันเสาร์วันเสาร์ที่ สิบห้า มิถุนายน สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด พี่น้อง โอ้ยต้นปากทางเข้าคนหลายหลาย แต่บางนี้ถนนมันใหญ่สิเป็นบางๆเนี่ย เข้าไปทางในนี่คนหลายเก่งก่อนนี่นะ ทุกวันเสาร์ครับทุกเย็นวันเสาร์ สิมีของหลายหลาย ทั้งของอยู่ของกินของใช้ของซอย มีดนตรีโฟกซองให้ฟังด้วยดนตรีเปิดหมวกให้ฟังด้วย วันนี้สิแยกเป็นซ้ายถนนฝั่งซ้ายฝั่งขวา ให้ยางวันเวเด้อพี่น้อง ยางทางเดียวกันท่านยางส่วนกันแล้วมันสิไปยากมายาก มันสิ ต่อตีนต่อตีนกันนะ ฝั่งนี้สิเป็นฝั่งเสื้อผ้าก่อน เบิ่งคนพอหัวดำจุ่มภูมิอยู่ คนก็จะเดินทางเดียวนะครับผม มุมเสื้อผ้าครับ คนไล่ก็คุณนะ กระเป๋าครับกระเป๋า กระเป๋าสวยๆน่ารักน่ารักครับผม แล้วก็เสื้อผ้า ฝั่งนี้สิเป็นเสื้อผ้าเป็นกิฟต์ช็อป เป็นของตะหักตะหัก เป็นแนวกิน ของข้าวของหวาน ของฮอนของเย็นมีเบิดนี่นะ ฝั่งนี้นะ ล็อกนี้สิจ้องฝั่งฝั่งนี้เสื้อผ้าซ้ายมือเป็นเสื้อผ้าขวามือเป็นแนวกิน ด้านนี้นะครับผม คนส่วนใหญ่เพิ่นก็สิย่างวันเบียอาจสิมีบางคนส่วนมานิดหน่อย มันก็หลายหลายพุ่นนะ ขนมก็หลายหลายพี่น้อง ผัดไทย ของข้าวของหวานขนม ญี่ปุ่นเกาหลีซูชิ น้ำปั่น น้ำผลไม้คุกกี้ ไล่เก่งพี่น้อง ทอดหมูแดดเดียวลูกชิ้นทอด เอาใบสลุนยางเต็มพุ่นนะ ห้องอยู่ห้องกินนะห้องหวยหวยเต้หูดังค่อยโอ้ยไม่หิวเขา แนวกินสิ สุดทางพี่น้อง ห้องไล่ทุกอาทิตย์เด้อโอ้ทุกเสาร์ทุกเสาร์ทุกวันเสาร์ตลาดเลาะเลยวันเสาร์ครับผม โอ้ยหอมเตะหูดังค่อย ท้องห้องจอกๆแล้วพี่น้อง ว่าแนวกินนะ ยำหมูยอ แมงทอด ไก่ทอด ซูชิ หมี่ย่าง ข้าวปิ้ง ปิ้งไข่ปิ้งปลาปิ้งข้าวจี่ เองเต็งพี่น้อง ลอตเตอรี่ล้วนๆลอตเตอรี่ล้วนๆนี่นะไปแถวเนี่ยเสร็จแล้วเราก็มาอีกล็อกหนึ่ง ล็อกนี้ก็สิเป็นของกินล้วนๆถึงฝั่งซ้ายฝั่งขวาพี่น้อง ของกินล้วนๆครับมาเป็นตาแซ่บบ่พี่น้อง บาร์บีคิวครับผม โอ้ยเรากินแล้วเป็นตาแซ่บบ่พี่น้องไก่อบเป็นโตก็มีเครื่องโตก็มี อาหารถุงละห้าสิบบาท พี่น้องอาหารการกินเยอะแยะมากมายไข่ข้างห้างไข่เข้า ลาบเนื้อก้อยเนื้อต้มเนื้อ แมคคาเดเมียพี่น้อง แล้วก็หมูปิ้ง โอ้ยลายเก่งพี่น้องลายเก่ง <laughs> ข้าวเหนียวทุเรียนข้าวเหนียวมะม่วงเจ๊จูกเจ้าเดิมครับผม โอ้ตำห้อยพี่น้องตำห้อย ตำห้อยครับผม มาโตบักใหญ่ น้ำลำไยบ่หน่วยบักใหญ่ปู ห้อยห้อยห้อยนางรม ปลาหมึกทอด ของหวาน โอ้หลายจังพี่น้อง ตลาด เลาะเลยวันเสาร์ก็เป็นดังนี้แดเบิ่งพอขาวๆเด้อพี่น้องเด้อเมื่อนะสิไลสดให้เบิ่งไล่ๆคลิปนี้ไว้สำนี้ละมันหลายสรุปแล้วมันหลายทุกวันเสาร์มารถนี่นะ เซียงอึ่งเที่ยวเลยแชร์แนวสวัสดีครับสวัสดีครับ